สวัสดีค่ะวันนี้เรามากันที่ตลาดสัตว์เลี้ยงของจตุจักรกันบ้างนะคะ วันนี้มีภาพบรรยากาศสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักมาฝากกันค่ะ
เราหาได้แล้วก็มาชาร์จมันก็จะได้
และก็เดินมาถึงที่ร้านขายแบตเตอเลี่ยนค่ะตัดขนสัตว์นะคะ ซึ่งก็จะมีเจ้าตัวนี้ค่ะ ไปงานเกษตรแฟร์กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เขาก็มาขายสินค้าที่ร้านประจำของเขานะคะ อยู่ที่จตุจักรค่ะ
แต่ตรงนี้เราก็ทำได้ค่ะ แต่น้องหมาจะไม่ตัวเล็กมาก
ตรงนี้มันก็ได้อยู่
กลางๆใช่ไหมคะ ถ้ากลางๆก็ตรงนี้มันจะเร็วขึ้น นิดนึง
เนี่ยมาเป็นขนแมว
หมาไม่มีขนเหรอ นั่นน่ะไอ้นี่มันขนเยอะอะ อ้าวไม่หาย
เวลามันเริ่มมา
ก็ทานได้ค่ะ
เดินเข้าไปตามซอกตามซอยต่างๆนะคะ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ
นี่เบอร์ติดต่อ
เราอายุเท่าไหร่เขาผสมพันธุ์ได้ มีสีเดียว
นี่ไงวอลลี่
ตัวอะไรอ่ะครับ ตัวละเท่าไหร่อ่ะ
เออไม่ใช่วะ บ้า
ก็โตเร็วเหมือนกัน
กูเห็นคนจีนเลี้ยงอ่ะแม่งเลี้ยงจนเชื่องเชื่องจนขนาดที่ว่าสามารถจับจับจับท่าได้
แต่อันนี้ก็ฟู
คือมันนอนอยู่ได้
ใช่ครับตัวนั้นก็ฟู
ตีตีหน้ามันแม่งตี เออคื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 อคนจีนแม่งเลี้ยงจนจนของมันยืนได้อะคือบังคับให้มันยืนยังไงก็ได้อะไม่จำเป็นว่าต้องให้มันกลัวแล้วยืนเพราะพวกนี้มันจะกลัวแล้วยืนเนี่ย
อันนี้คือตัวที่ดูเมื่อกี้ป่ะฮะไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมครับ
พวกนี้ไม่ใหญ่พวกนี้ประมาณเล็ก เออเป็นเอสไอ้กินตัวนั้นเป็นอะไรตาย
แก่ตาย ทั้งพ่อแม่เลยเลยลูก
เสียดายอ่ะ
เออเสียดาย
ลูกไซส์ไหนแล้วอ่ะ
ก็
สองปีแล้วนะ โคตรเร็วเลยอ่ะ
ง่าย
ไปไป
ใช่แล้ว
เห็นที่ลงล่าสุดเยอะเชื่อม ว่า
อ่อนแบบไม่เหลืองอ่ะพอได้หรือยัง
เป็นการถ่ายทำในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นวันที่ คึกคักมากๆค่ะ หลายท่านที่ชอบสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกปลา หรือหมาแมวนะคะ ถือว่ามากันเยอะมากๆค่ะ
จ้าสวยๆเลยจ้า
ลูกสุนัขนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ ตัวละ ห้าพันเก้าร้อย บาท ท่านใดที่ชอบสนใจสามารถไปเลือกซื้อกันได้ค่ะ
อายุเดือนหนึ่ง
เก้าร้อย บาท
ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ยังครับ ต้องอีกเดือนหนึ่งครับ ตัวนี้หางกวักนะ
เขาผสมอะไรคะ
สกอตติโฟผสมไทย
แมวเหมียวตัวละ เก้าร้อย บาทค่ะ เหลืออยู่สองตัวนะคะ
กวักซับ ก็เรียกกวักซับนี่ก็กวักซับนิดนึงเนี่ย นี่ก็กวักซับเหมือนกัน เนี่ยวางบนนี้ได้เลย อายุนี้เดือนหนึ่งเขาปีนป่ายเก่งแล้ว เลี้ยงง่ายแล้ว กินอาหารเก่งเข้ากระบะทรายเป็นแล้ว อาหารเม็ดกินได้ อาหารซองกินได้ แมวสุภลักษณ์ไม่แพงนะ สองพันเก้า แมวห้าเดือน
แมวเหมียวสุภลักษณ์ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาท อายุอยู่ที่ ห้า เดือนนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระรอกค่ะ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปค่ะ มาดูที่ความสวยงามของนกกันต่อค่ะ ก็จะมีหลายราคานะคะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลากันบ้างนะคะ เป็นปลาสวยงามค่ะ มีหลายชนิดเลยค่ะ มีทั้งปลาคาร์ฟนะคะ ปลาหางนกยูงค่ะ ปลากัดค่ะ ปลาสอดนะคะ แล้วก็ปลาทองค่ะ
ตัวละสองร้อยบาท สามตัวห้าร้อยบาท
หินตู้ปลาก็มีหลากหลายชนิดนะคะ กิโลกรัมละ ห้าสิบ สี่สิบ บาทก็มีค่ะ
โลละสี่สิบโลละห้าสิบบาท บัวลอยแดงโลละสี่สิบ
ตัวนี้จะเป็นปลาปักเป้านะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตัวเขาก็จะเหมือนใบไม้หน่อยนะคะ
ซันตาคลอสพ่อแม่เกรดเอตัวละห้าสิบบาท หัววุ้นห้าสิบบาท
เป็นปลาทองหัววุ้นนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทค่ะ
ถุงละห้าสิบบาทค่ะหัววุ้น มีอยู่หกตัว
รักเล่ห้าสิบบาท ปลาสอดดำห้าสิบบาท ปลาทองหัว หมวกตันโจร้อยห้าสิบ ทองสามสีสองร้อยห้าสิบ ดอกจอกกุหลาบยี่สิบบาท ลานใบเฟิร์นยี่สิบบาท
เลี้ยงพร้อมกันได้ไหม
มะพร้าวหอมมะพร้าวเผาแปดลูกร้อย
ให้ตัว
ลูกห้าสิบบาท มะม่วงแก้วขมิ้นแก่จัดเนื้อเหลืองมีทุกลูกสามกิโลห้าสิบบาท
ขอโทษขอที เอาตัวไหนคะ เฮ้ยไม่เอาตัวผู้สิ
สตรอเบอรี่พันหวานพันแปดศูนย์โลละเจ็ดสิบบาท
เอาตัวนี้
มะขามเทศพันชมพูฝักใหญ่
ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลากัดค่ะตัวละสิบบาทค่ะ
นี่สีแดง
ถูกและดีราคาย่อมเยาได้ยินกันแล้วขอเชิญเลยครับ
เอาตัวเมียตัวหนึ่ง
รับโครงการคนละครึ่ง
หูช้างห้าสิบบาท
พร้อมเพย์สแกนจ่าย ได้ยินกันแล้วขอเชิญเลยครับ
อันนี้จะเป็นพันธุ์หูช้างนะคะ ราคาห้าสิบบาทค่ะ
ส้มสายสี่โลร้อยสองกิโลห้าสิบบาทสตรอเบอรี่พันหวานพันแปดศูนย์โลละเจ็ดสิบบาท มะขามเทศพัน
ร้อยสามสิบหก
ฝักใหญ่ฝักใหญ่หวานหวานมันมันโลละ
นี้อยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ เป็นปลารวมค่ะ
ปลารวมสิบตัวสองร้อย
มีทั้งหมดสิบตัวนะคะ
ยกได้เลยครับลูก ตัวผู้รวมกับตัวเมีย
ปลากัดหม้อนีโม่ตัวละยี่สิบบาทเจ็ดตัวหนึ่งร้อยบาท หนอนนกขีดละสามสิบห้าบาทค่ะ
ไม่รับไม่รับโอน ให้ไปเสียสรรพากรอย่างเดียวทั้งคนทั้งขึ้นทั้งสรรพากรทั้งทุกอย่าง เว้นตลาดนัดอะพี่ ที่เขาไม่มีชื่อร้าน
เดินดูปลากันต่อนะคะ นอกจากปลาแล้วก็จะมีอาหารปลา ตู้ปลาจำหน่ายนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งปลามากมายหลากหลายแบบค่ะ ถุงเล็กๆค่ะ ถุงละยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบบาทค่ะ
สี่ตัวสองร้อยบาทห้าตัวสองร้อยบาทแปดตัวสองร้อยห้าสิบบาทสิบตัวสามร้อยห้าสิบบาท
ร้านนี้ก็จำหน่ายปลาคราฟค่ะ แล้วก็มีปลาทองฮอยักษ์ด้วยค่ะ
หอยักษ์สามร้อยห้าสิบบาท
ร้อยหกสิบ
แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปลาหมอค่ะ
อ๋อมีเลยป่ะ
มาดูปลากัดกันที่อีกหนึ่งร้านนะคะ ร้านนี้ปลากัดถือว่าสวยงามเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อแฟนซีนะคะ สี่สิบบาทค่ะ สามตัว หนึ่งร้อยบาทค่ะ ลักษณะของตัวปลาค่ะ สีสันสวยงามค่ะ ฝั่งนี้ก็ สี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ หูช้างค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวยงามขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ที่ตู้ปลาเขาก็จะมีหมายเลขติดต่อไว้ให้ด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามเข้าไปได้ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมการพาเที่ยวชมตลาดปลาสวยงามที่จตุจักรนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถไปเลือกซื้อกันได้ทุกวันค่ะ วันจันทร์ริมฟุตบาทจะไม่มีจำหน่ายนะคะ จะเป็นตลาดปลาสวยงามด้านในค่ะ